สวัสดีครับ ปิดหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวเห็นนะครับ มาอีกแล้ว @srirachacamp นะครับมาถึงก็ผ่าก่อนเลยนะฮะ เปิดหน้าก่อน คนเดิมแฮ่ ตัวเล็กไม่มา มาไหม เมื่อมีแอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเล่นอะไรครับวันนี้ มาเล่นอะไร
มาเล่น
เอานี่ไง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 เอาไปโชว์ดิ
อะไรก็ไม่รู้
เอาไปโชว์ท่านผู้ชมนี่เอาอะไรมาให้ดู ยกกล่องมาเลย
นี่
ยกกล่องมาเลย
มันคือ
Super LED ตะเกียง Super LED นะครับเดี๋ยวเอาให้ดู เล็กหนีไปแล้วหน้าตาอย่างนี้นะครับ ดูที่กล่องก่อน นะฮะ Super LED นะครับ36หลอดเป็นอย่างนี้อ่ะมาดูกันดีกว่ามันเป็นอะไรบ้าง
หลอด
เอานั่งลงมา ให้ดู
นั่งลง
นั่งลง เอามาแกะดูนะครับเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับกล่องไม่ใหญ่มาก
ปองปองปอง
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
น้ำหนักน้ำหนัก
น้ำหนักก็น่าจะสัก2 ขีดได้เนาะน้ำหนักไม่บอกแต่ก็เบามากไม่ถึงโลโอเค นะครับแกะออกมาดูกัน
แกะเลยหนึ่งสองสาม ตึง
มีอะไรบ้าง แต่เงาแนวนี่ อะไรอ่ะ
นี้
คืออะไร
มันคือ
งง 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 ตัวนี้คือ สายชาร์จนะครับแต่ไว้ชาร์จกับรถยนต์ของเราได้นะครับในระหว่างที่เรา เดินทางไปแคมปิ้งกันนะเสียบตัวนี้ไว้ก่อนได้นะครับ
ขับรถ เดินทาง
หรือว่า นี่ตัวหนึ่งคืออะไร
สายชาร์จเหมือนกัน
เธอชาร์จเสียบกับอะไร
เสียบกับปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟเหรอโอเคแล้วมาดูตัวมันแต่งเอามาเป็นอย่างนี้ แกะออกมาแล้วเป็นอย่างนั้นนี่เองเป็นอย่างนี้นี่เองลองดูดิ
ถืออย่างนี้ก็ได้เอาไว้แขวนในเต็นท์
นะครับ อย่างนี้ การใช้งานก็ประมาณนี้ หรือว่าแขวนเหมือนที่หนูบอกแขวนในเต็นท์นะครับ
เว้ย
มาดูว่าสายชาร์จให้มาเนี่ยนะครับก็จะมีช่องเสียบ
มีแบบไดนาโมด้วย
นะ นี่ มีเสียบตรงนี้ นะครับสำหรับในรถยนต์ มีเสียบตรงนี้ นะครับสำหรับ ไฟบ้าน นะครับ แล้วก็มีหมุนอย่างนี้ นะ หมุนแล้วจะเห็นไฟตรงนี้ ก็คือไดนาโมใช้แรงเราหมุน ถ่านหมดถ่านหมดถ่านหมดหมุนหมุนหมุนได้อยู่ในป่านะครับ แล้วก็ นี่ดูนี่ไง ใช้ถ่านได้ด้วย
ถ่าน
นะครับใช้พลังอะไรบ้าง1ถ่าน2
สอง ไดนาโม
ไดนาโมมือหมุนมือหมุน3ชาร์จไฟบ้าน4ชาร์จไฟรถ
สี่ชาร์จไฟรถ
โอเคมาดูตัวนี้เป็น
เจ็ด
ไม่ใช่พลาสติกนะครับตัวนี้เป็นกระจกนะกระจกแล้วก็จะมีเหล็กครอบให้ด้วยแข็งแรงพอสมควร นะแขวนใช้งานอย่างนี้มาดูเปิด หนึ่งครั้ง นะครับหนึ่งครั้งจะติดแค่ ด้านละ2 4ด้านละ4หลอด2ครั้ง
หนึ่งครั้ง
ติดด้านละ8หลอด3ครั้ง
สว่างมาก
3ครั้งติดทั้งหมดเลย36หลอดเนาะ ดูคู่กันเลยนี่
โอ้ยอันนี้สว่างกว่า
สว่างกว่าได้ชาร์จแบตไว้ไง
ตื้อดึง สองตื้อดึงสาม สี่ก็ปิด
เอาเปิดไว้เดี๋ยวเอาไว้ปิดไฟให้เปิด
อย่าเอาหนึ่งก่อน
แอบปิดไฟกัน
แอบไดนาโมก่อน
ดูหนูไปก่อนหนูด้วยแอบปิดไฟให้ดู
มันมากเลย
สว่างไหมสว่างไหมเอาเปิด อ่ะเปิดดิหนึ่ง เอาเริ่มมืดผู้ชมเห็นหมดแล้ว
สเต็ปที่หนึ่ง
หนึ่ง
ดึงดึงดึง
ตึงตึง
นี่ทาบกันนะคะ
ภาพการนี้ไม่ชัดไง
นี่
หนึ่ง
อันนี้ นะคะ นี
สองนี่สว่างมากสว่างมาก
่ อันนี้ สองอันนี้ก็สอง นี่
อันนี้ไฟจะหมดแล้ว
สาม นี่
สี
สาม่
เอาลองปิดอันนี้ไว้ปิดนี้ ก็
สว่างมากเลยค่ะ
สว่างไหมอ่ะสว่างไหมลองดูดิยก แขวน
สว่างมาก
สว่างมากอ่ะโอเคนะครับแขวนในเต็นท์ได้ วางที่พื้นได้ นะครับแบตหมดก็หมุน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 ได้เนาะโอเคเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
หมุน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 
ชึบโอเคเปิดไฟให้ก่อน
หมุนหมุนหมุน
มาแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Super LED ตะเกียงตัวนี้ นะครับวางที่พื้น แขวน ใช้ไฟบ้านใช้ไฟหมุนใช้ไฟถ่านโอ้โหครบเครื่องมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่ง มีอีกอย่างไหมอ๋อไม่มีอีกอย่างแล้ว มีแค่อย่างนี้แหละนะครับ ก็ เป็นกระจกนะครับ36 หลอดนะครับ LED สว่างสว่าง สว่างแน่นอนนะครับลองดู 1 2 3 4 ปิดแล้วโอเคครับอุปกรณ์ให้ครบเลยพร้อมถุงพร้อมที่ชาร์จนะครับมีครบแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้
2 3 4
กระดาษหาย <laughs> หากระดาษก่อน <laughs> ฝากก่อนฝาก
ฝากก่อนกัน
@srirachacamp นะครับข้อมูลสินค้าเพิ่มเติม ที่ไหน
ที่ ชั้นใต้ดินเฮ้ย
เย้ย มีเล่นมุกที่ โอ้ยท่านผู้ชมหนีไปหมดแล้วใต้วิดีโอนี้นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย